ก็สวัสดีสวัสดีนะครับผมวันนี้เราจะ มาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่ากาวพีชหรือว่า GluePiece ใน Roblox นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนการ ฟาร์มเงินยังไงนะครับโดยที่ไม่มีดาบ หรือผลที่เก่งๆนะครับเช่น ดาบเคียวนะครับเออดาบแต่เป็นเคียวเจอ หรือว่าดาบคิริตูประมาณนี้ <coughs> หรือว่าผลแบบพวกต่างๆนะครับเช่นผลสั่นสะเทือนนะครับหรือว่า ผลต่างๆนานานะครับ เราอาจจะใช้เทคนิคนี้ในการ combo ก็ได้อันนี้เป็นเพียงวิดีโอสั้นๆนะครับเพราะเนื่องจากเมมเหลือสอง ใช่ นะครับสิ่งแรกนะครับที่เราควรจะมีนะครับในการฟาร์มนะครับ เราควรที่จะไปเกาะน้ำแข็งนะครับ โอเคไปก่อน ค่อนข้างที่จะนานเพราะว่าฝั่ง ค่อนข้างที่จะยากหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับ ให้เรามาฟาร์มที่จุดบอสตรงนี้สำหรับคนที่เริ่มมีเวลนะครับ ให้มาฟาร์มที่บอส เฟกยูรุนะครับเพราะว่าเราจะได้ตัวของเฟกยูรุได้มานะครับอ่า พอเราได้ดาบเฟกยูรุมาแล้วเนี่ยเราให้ไปที่เกาะ ที่มีชื่อว่าเกาะคิริตูนะครับตรงบอสคิริตูเลย โอ้ย <coughs> โอเค ค่อนข้างที่จะนาน คลิปมันนานก็เพราะไอการที่เรามาแนะนำนี่แหละ อ่ะพอเรามาถึงจุดที่บอสคิริตูนะครับ มาแล้วนะครับเราพอเรามาถึงจุดที่ ของ summon ตัวของ creep เล็กๆครับที่ผมเรียกว่า creep เล็กๆพอเรามาถึงจุดนี้นะให้เรายืนจุดนี้ครับ ให้เรากด skill E อ่าเห็นปะ มันจะฟาร์มค่อนข้างที่จะได้ ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเรา skill R ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ต้องฟันตัวด้านหน้าบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดน นะให้เราทำสลับกันไปนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็ว แต่บางครั้งมันก็ มันก็แบบ รีดเงินช้าเหมือนกัน โดนหมดตีตาย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมานับต่อนาทีกันเลยนะว่าเราจะได้กัน กี่นาทีนะครับสำหรับตังค์นะฮะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นสองพันหกร้อย เจ็ดสิบสอง นะ ถ้าเกิดเราฟันหนึ่งนาทีเนี่ยจะไปกี่นาทีนะ โอเคเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ได้เวลา สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอโอเค หลังจากที่เราฟาร์มไปแล้วนะครับ หนึ่งกอง หรือว่าหนึ่งนาทีนะครับ เราจะมาดูว่าเราได้กี่ล้านนะครับ อ่า ตอนแรกครับมี เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ตอนนี้มีอยู่ แปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง หรือเพิ่มมาประมาณ แสนสี่เอ้ยล้านล้านสี่ประมาณนี้นะ ถือว่าไม่ค่อนข้างที่จะเร็วนะ บางคนก็อาจจะได้ล้านสองล้านสามนะก็ <coughs> โอเคครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ GluePiece หรือว่ากาวพีชนะครับ เออเยอะสวยจัง สองห้าห้าเก้า นะครับ วิธีการฟาร์มเงินนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเขียว ไม่ต้องพึ่งดาบคิริตุหรือว่าผลสั่นสะเทือนนะครับ ถ้าเกิดใครมีผลสั่นสะเทือนเนี่ย อาจจะว่าได้ ตังค์มากกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่เป็น วิธีที่ผม เพิ่งตรัสรู้มา ตอนที่ผมยังไม่มีดาบคิริตุนะ โอเคสำหรับวันนี้ครับ ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย